คือวันมาทำเรื่องเป็นตัวไหน
ตัว Low ตัวต่ำสุด 1.9
แล้ว วันรับรถเหรอครับ
ตัวท็อปตัวท็อปตัวท็อป
เคสนี้ไม่อยากบอกครับว่าให้อะไรลูกค้าบ้างเดี๋ยวหาว่าโม้เดี๋ยวไปฟังจากลูกค้าดีกว่าว่าเคสนี้ได้อะไรบ้างนะครับขอบอกก่อนอย่างแรกที่ให้ลูกค้าคือเซอร์ไพรส์แบบสุดๆครับนะครับตัวนี้เป็นตัว V-Cross ขับ 4 เครื่อง 3.0 ท็อปสุดเดี๋ยวไม่บอกหรอกว่าได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าบอกดีกว่าอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเอานิดนึงพี่วันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
เยอะอยู่เดี๋ยวจดไว้อยู่
เอางี้ใช่ไหม เยอะไว้จนต้องจดนะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ฟรีประกัน1ทอง2เส้นช่วยดาว 100,000 ช่วยผ่อนอีก 4,000 5 เดือนแบตใหม่อีกน้ำมันเครื่องศูนย์
สุดยอดไหมครับคือวันมาทำเรื่องเป็นตัวไหน
ตัว Low ตัวต่ำสุด 1.9
แล้ว วันรับรถเหรอครับ
ตัวท็อป ประทับใจถึงบ้าน
ดูแลถึงบ้านอ่ะถึงบ้านครับเคสนี้เป็นเคสที่พิเศษเลยใครที่อยู่ขอนแก่นหรือสนใจยิงปืนสอนยิงปืนใช่ไหมครับฝึกยิงปืนนะทิ้งเบอร์นิดนึงเผื่อเขาอยากโทรหา
ถึงบ้าน ใช่ครับใช่ 094-541-5353 ครูยุทธนะครับชื่อครูยุทธสอนยิงปืนครับผมขอบคุณมากครับ
นะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ่ะใครอยากได้เงื่อนไขอย่างนี้อีกนะ10 คนแรกนั้นโทรมาแล้วที่เบอร์
095-198-9916 ครับ หรือ add ไลน์ที่ @222A ครับ
ขอบคุณมากครับ